สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ระเบิดทิ้งต่อเนื่องกองทัพอากาศอิสราเอลระเบิดทำลายตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสเสียหายยับเยินและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เป็นจำนวนมากและกองทัพอิสราเอลระเบิดฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยินต่อเนื่องและกองทัพอากาศอิสราเอลปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับคาถนนเกลื่อนสยอง เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายเพื่อนรักของฮามาสก็คือกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับและฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลประสานงานกันกับปืนใหญ่เทพของกองทัพอิสราเอลนะครับระดมโจมตียิงใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสใส่ไม่ยั้งนะครับโดยสถานที่เกิดเหตุอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนอยู่บริเวณเมืองเคยัตชาโนมานะครับพี่น้องงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งด้วยอาวุธหนักแบบนี้ไปเต็มๆนะครับทั้งระเบิดเจแดมและกระสุนปืนใหญ่รถถังและปืนใหญ่ตาจอนะครับระดมโจมตียิงใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้หลังจากที่กองทัพอิสราเอลตรวจการพบว่ามีการยิงจรวดและอาวุธหนักจากกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนนะครับยิงโจมตีใส่พื้นที่ประเทศอิสราเอลอยู่บ่อยครั้งนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah เหล่านี้ไม่เข็ดไม่จำสักทีว่ายิงมาเมื่อใดก็จะถูกสวนกลับเมื่อนั้นนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ทำให้ผิดหวังก็ล้างแค้นให้สาสมนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่บังอาจเหิมเกริมมายิงอาวุธหนักใส่ประเทศอิสราเอลนะครับช่วยไม่ได้นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้อาวุธหนักที่มีนะครับทั้งระเบิดเจแดมปืนใหญ่รถถังและปืนใหญ่จราจรของกองทัพอิสราเอลนะครับระดมโจมตียิงใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งโดยเฉพาะฐานที่มั่นโครงสร้างทางทหารและฐานปฏิบัติการนะครับรวมถึงคลังอาวุธต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เป็นเป้าโจมตีของกองทัพอิสราเอลแบบนี้นะครับซัดตึมซัดตึมไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่อาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องนะครับและคาดว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากดับเกลื่อนดับสยองด้วยมือของอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลหรือของใหญ่ของกองทัพอิสราเอลแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นมองไกลๆยังแรงขนาดนี้นะครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆระยะประชิดคงจะแรงน่าดูหล่นใส่หัวไปเต็มๆซะขนาดนั้นนะครับงานนี้หาร่างไม่เจอเลยทีเดียว หรือกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah กำลังหลับอยู่ แต่ก็มีจรวดอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวงานนี้ เวลานอนหลับไปแล้วตื่นมาอีกทีก็ไปเกิดใหม่ในดินแดนนรกไปแล้วนะครับ หรือไปเข้าเฝ้าพระเจ้าไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้อง แต่สุดท้ายคาดว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลือสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับ โดนกองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มแบบนี้อย่างต่อเนื่องด้วยอาวุธหนักที่มีนะครับ และเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ยิงใส่ Hezbollah แต่ละครั้ง แต่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นั้นไม่สามารถสกัดกั้นได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับพี่น้อง เพราะว่าไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีพอนะครับที่จะสกัดเหมือนกองทัพอิสราเอลที่มีไอรอนโดมนะครับหรืออาวุธต่างๆ อย่างเช่นแอโร่นะครับจรวดแอโร่ที่สามารถสกัดกั้นน่านฟ้าป้องกันน่านฟ้าของอิสราเอลได้นะครับ แต่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นั้นไม่มีเลยนะครับพี่น้องที่จะสามารถสกัดอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลได้งานนี้กองทัพอิสราเอลยิงไปกี่ลูกก็ตามก็ตกใส่หัวแม่นๆใส่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้ทุกครั้งนะครับเพราะผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลได้ดำเนินการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในเมืองคานยูนิสภาคใต้ของฉนวนกาซานะครับโดยจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองทหารหน่วยคอมมานโดของอิสราเอลได้จับกุมผู้ต้องสงสัยของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายสิบคนครับทางทิศตะวันตกของเมืองคานยูนิสในช่วงวันที่ผ่านมารวมถึงผู้ก่อการร้ายสองคนที่เข้าร่วมในการโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และมีสมาชิกอีกคนหนึ่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเป็นกองกำลังนุกบาชั้นสูงของฮามาสด้วยนะครับ และนอกจากนี้ในระหว่างการปฏิบัติการในเมืองคานยูนิสกองทัพอิสราเอลหรือกองกำลัง ไอ ดี เอฟ กล่าวว่าหน่วยคอมมานโดเมกแลนของอิสราเอลได้ปลิดชีพมือปืนกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสองคนจากระยะใกล้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ได้พบเห็นและสังหารเจ้าหน้าที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอีกสามคนอยู่บริเวณโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองคานยูนิสอีกด้วย และมีเหตุการณ์ที่ในระหว่างการโจมตีที่บ้านเจ้าหน้าที่ของฮามาสอีกเหตุการณ์หนึ่งกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้ค้นพบเครื่องยิง อาร์ พี จี อุปกรณ์ดำน้ำและกระสุนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสจำนวนมากนะครับและนอกจากนี้ในเมืองคานยูนิสกองพลร่มกิวาตีก็ยังได้สังหารเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมากกว่า ยี่สิบ คนนะครับในระหว่างการบุกโจมตีสถานที่ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแห่งหนึ่งที่ฮามาสรวมตัวกระจุกกันอยู่ในบริเวณนั้นนะครับก็ถูกกองกำลังกีวาตีของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพจนให้ดับสยองคาตึกไปเลยทีเดียวตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ในคลิปนี้นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ตุ้มแรงมากใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะตึกสูงต่างๆที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงที่เป็นที่ตั้งของปล่องรูอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ขุดลึกลงไปใต้ตึกเหล่านี้นะครับก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามไล่ล่าตามกวาดล้างนะครับและทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มุดรูอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินรวมถึงตึกสูงเหล่านี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หมดแล้วและเห็นว่า ตึกสูงเหล่านี้เป็นฐานที่มั่นของการก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว จึงนำมาสู่การส่งหน่วยวิศวกรการรบของกองทัพอิสราเอลไปติดตั้งระเบิดแสวงเครื่อง วางระเบิด และโยงสายจุดชนวนระเบิดนะครับ มาให้ผู้ที่มีหน้าที่ทำการจุดชนวนระเบิด และขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชาในการจุดชนวนระเบิดทำลายตึกฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแห่งนี้ไปในที่สุดนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งจนเกิดควันคลุ้งขโมงเลยนะครับพี่น้องทั่วเมืองฉนวนกาซาไม่สามารถนำไปเป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไปและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นวิดีโอที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เดินอยู่บนถนนชะตาขาดนะครับถูกกองทัพอิสราเอลโดยกองทัพอากาศอิสราเอลยิงด้วยจรวดอาวุธหนักโจมตีใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้นะครับรวมถึงที่ตึกสูงต่างๆที่กองทัพอิสราเอลได้รับทราบจากหน่วยข่าวกรองและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ในที่ตรงนี้นะครับก็นำมาสู่การส่งพิกัดที่แม่นยำและชัดเจนให้กับกองทัพอิสราเอลและตามมาด้วยการเล็งยิงและการพิสูจน์ทราบของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับและนำมาสู่การพบเห็นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและยิงโจมตีด้วยจรวดและอาวุธหนักของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้ไปในที่สุดนะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งอีกแล้วนะครับจากตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่นะครับงานนี้โดนกองทัพอากาศอิสราเอลเล่นงานไปทีหาร่างไม่เจอเลยทีเดียวนะครับชิ้นเนื้อกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางแน่นอนไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเจ้าหรือมัจจุราชหรือโยบาลอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะมุดอยู่รูไหนบนถนนเส้นไหนหรือตึกหลังไหนก็ตามนะครับก็จะถูกกองทัพอิสราเอลตามถล่มตามไล่ล่าปลิดชีพจนทำให้ดับเกลื่อนดับสยองแบบนี้เป็นปุ๋ยในฉนวนกาซาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ